สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อบุญศิริ จุติดำรงพันธ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อใหม่ค่ะ ใหม่จบการศึกษามาจากคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ วิชาเอกภาษาอังกฤษ ตอนนี้ใหม่เป็นครูที่โรงเรียนวัดปากบ่อค่ะ สอนมัธยมศึกษาปีที่ 2 ปีที่ 3 ในวิชาภาษาอังกฤษค่ะ ใหม่เริ่มสนใจโครงการ Teach for Thailand นะคะ เพราะว่าใหม่อยากเป็นครูอยู่แล้ว แต่การเป็นครูใครๆก็รู้ค่ะ เงินเดือนน้อย งานก็หนัก ตอนจบมาใหม่ๆ หน้าใสๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่กล้าเป็นครู ไปทำงานอย่างอื่นก่อน แต่ว่าเวลาผ่านไปเราก็รู้สึกว่าเราต้องตามความฝันของเราสิ เราอยากเป็นอะไร ใช่ไหมคะ ก็เลยลองดูสักตั้งมาเป็นคุณครูดู อีกอย่างหนึ่งคือใหม่ชอบทำงานอาสาสมัครชอบช่วยเหลือสังคมเป็นนางฟ้าใจดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่างานนี้มันใช่ฉันอยากเป็นนางฟ้าในห้องเรียนจังเลย แต่เมื่อเข้าไปจริงๆแล้วค่ะ หนทางของนางฟ้าไม่ใช่อย่างนั้น มันมืดมนมากเลยทีเดียว ใหม่เจอกับปัญหามากมายในห้องเรียน แล้วปัญหาอย่างหนึ่งที่ใหม่รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาที่มีทุกโรงเรียนอะแต่เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นในห้องเรียนก็เกิดขึ้น ใครเคยไม่ส่งการบ้านคุณครูไหมคะ ใครเคยไม่ทำการบ้านไหมคะ อย่าโกหกค่ะ อย่าโกหกค่ะ ทุกคนล้วนแต่เคยไม่ทำการบ้านทั้งนั้น ใช่ไหมคะ อาจจะเป็นเพราะว่าลืม ขี้เกียจ แมวกินการบ้านไป เพื่อนไม่ให้ลอกครับครู ไม่รู้จะทำยังไง ตอนเด็กๆ ใครๆก็ลืมทำการบ้านทั้งนั้น สำหรับใหม่ ใหม่รู้สึกว่าเรื่องการบ้านเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ ไม่ได้ นักเรียนต้องทำสิ ใหม่ให้การบ้านนักเรียนค่ะ ง่ายๆท้ายบท วันต่อมาก็รีบมาโรงเรียนเลย รีบมาดูว่านักเรียนทำส่งเท่าไหร่ คุณครูเงิบค่ะ 0% เงิบเลยค่ะ ทำไมนักเรียนไม่ส่งการบ้านอะเอาใหม่ เราลองใหม่ ใหม่ไปหานักเรียน ไปคุยปรับความเข้าใจกัน คุณครูให้การบ้านเพราะอะไรจ๊ะ เพราะอยากให้หนูฝึก ใช่ไหม อยากให้หนูเก่งขึ้นในห้องเรียนมันไม่พอ ครูให้การบ้านเพราะหนูอยากให้หนูรับผิดชอบมากขึ้นนะคะ ก็คุยปรับความเข้าใจสัญญากันงุ้งงิ้งดี วันต่อมาค่ะ นักเรียนก็ให้ใหม่เพิ่มมาเป็น 15% 15% ของห้องเรียนส่งงาน เป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนนิดหนึ่งนะคะ ไม่รู้จะทำยังไงอะรู้แต่ว่าเราต้องไม่ตีนักเรียนที่ไม่ทำใหม่รู้สึกว่าเด็กๆถูกตีกันมาตั้งแต่ประถมแล้วจริงไหมคะ ทุกคนต้องเคยถูกตีกันมาทั้งนั้น แต่ว่าทำไมตีแล้ว พฤติกรรมนี้ยังเกิดขึ้นล่ะ ถ้าตีแล้วนักเรียนส่งการบ้าน นักเรียนก็น่าจะส่งถึงตอนม.3 แล้วจริงไหมคะ รู้สึกว่าความรุนแรงไม่ใช่ทางออกงั้นเราลองปรับใหม่ ปรับคุยกับนักเรียนดูทำไมหนูไม่ส่งลูก อ๋อ หนูทำไม่เป็น อ๋อ โอเคงั้นครูจะทำให้มันง่ายขึ้น ครูจะสอนก่อนที่ครูจะ ให้หนูไปทำเอง ถ้าหนูขี้เกียจ ใหม่พยายามจูงใจทำไงก็ได้ให้เขาส่ง เปอร์เซ็นต์ก็ขึ้นมานิดหนึ่งค่ะ ใหม่เริ่มคิด marketing เฮ้ย ทำไมคนไปเซเว่นทำไมคนไปเซเว่นซื้อของเซเว่นเขามีสแตมป์อ่ะ คนเรามีสแตมป์อ่ะ งั้นลองบ้าง ให้นักเรียนสะสมดาวนะคะ ให้นักเรียนสะสมดาวเป็นเกมในห้อง ถ้าเกิดส่งงานอ่ะได้ดาว ไม่ส่งดาวโดนหักดาวไป เขาก็จะรู้สึกตื่นเต้นแข่งกันกับเพื่อน ใครจะได้ดาวเยอะกว่ากัน จะได้สิทธิพิเศษในห้องอะไรก็ว่าไป work ค่ะ เกิดขึ้นมา 70%แล้วให้สแตมป์นักเรียนให้ดาวนักเรียนนะคะ แต่ใหม่ต้องการมากกว่านั้น ใหม่ต้องการ 100%จากนักเรียน นักเรียนทุกคนต้องทำได้ เรื่องนี้ไม่ได้ยากอะไรเลย แค่ส่งการบ้านทำเอง ใหม่ลองทำทุกวิถีทางค่ะ คิดวิธีง่าย ๆ เลย เคยกินบอระเพ็ดกันไหมคะ เอาให้นักเรียนกินแล้วค่ะ ขมปิ๊ดเลยค่ะ นักเรียนบางคนก็ทำ ทำเพราะกลัว ไม่ได้เพราะอยากทำการบ้าน ไม่เอาไม่ชอบ ใหม่ลองหักคะแนนเขาไปตรงๆเลย นี่คะแนนหนูเหลือน้อยแล้วนะ นักเรียนบางคนก็ยังไม่ส่ง เพราะเขารู้สึกว่าครูผมไม่ได้อยากได้เกรด4อะ ตัวผมขอสอบผ่านก็พอแล้วครู ใหม่ต้องลุ้นทุกวันค่ะ ว่าใหม่จะได้กี่เปอร์เซ็นต์ ลองทำทุกวิถีทาง บางวันก็ได้ 100%นะคะ ดีใจมาก แต่มันไม่สม่ำเสมออะค่ะ บางวันนักเรียนก็ยังไม่ทำอยู่ บางวันนักเรียนก็ยังไม่ใส่ใจอยู่ จนวันหนึ่ง ปัญหานี้ก็หมดไปค่ะ เย่ หมดไปแล้ว ใหม่ไม่ต้องไป เครียด ไม่ต้องไปจี้นักเรียนให้ทำการบ้านอีกต่อไป เพราะใหม่เลิกที่จะสั่งการบ้านค่ะ ให้นักเรียนทุกคนทำงานให้เสร็จในห้องก็พอแล้ว จบ เพราะเวลาที่ ใหม่สั่งการบ้าน ใหม่เริ่มเกิดความกลัว กลัวที่จะเสียใจ กลัวที่จะผิดหวังว่าการบ้านมันไม่ครบอีกแล้ว เหมือนเวลาเราไปชอบใครอะค่ะ แล้วมันอกหักซ้ำๆอกหักซ้ำๆอะมันก็เจ็บจริงไหมแล้วก็อย่าใช้หัวใจดีกว่า อย่ารักเลยดีกว่า เหมือนกัน ใหม่ก็รู้สึกว่าเวลาเราไป ลงโทษนักเรียนที่เขาไม่ทำเขาก็ไม่มีความสุข เราเองก็ไม่มีความสุขเราก็เครียด บรรยากาศในห้องเรียนไม่สนุก งั้นไม่ต้องเกิดปัญหานี้ละกัน ใหม่จบปัญหานี้ด้วยตนเอง มันก็ดีนะคะ การเรียนก็เป็นไปได้ต่อไป สนุกดีนักเรียนทุกคนทำงานเสร็จ แต่มีอยู่วันหนึ่งค่ะ เรียนชื่อดวงรัตน์ ดวงรัตน์เป็นเด็กเรียนกลางๆ ดวงรัตน์ส่งแบบฝึกหัดกลับมาให้ใหม่ และเขียนโน้ตเล็ก ๆ ว่าครูใหม่คะหนูอยากให้ครูใหม่สั่งการบ้านค่ะ หนูรู้สึกไม่เข้าใจเรื่องนี้เลย อยากทำให้มันได้สักที คุณครูตกใจเลยค่ะ ใหม่ตระหนักขึ้นมาได้ว่าภาษาอังกฤษเป็นวิชาที่ต้องฝึกเยอะๆ และที่สำคัญกว่านั้น คุณครูมีหน้าที่สั่งการบ้าน คุณครูมีการบ้านของคุณครูคือให้ความรับผิดชอบกับนักเรียน เชื่อมั่นในตัวนักเรียนว่าเขาจะทำงานและให้เขาให้กลับมาให้ได้ ครูมีหน้าที่นี้ แต่ตัวครูยังไม่ทำการบ้านของครูเลย ยังไม่สั่งการบ้านของครูเลย นะคะ ใหม่รู้สึก อึ้งมาก แล้วก็ คิดไปถึงวิสัยทัศน์ ขององค์กร Teach for Thailand ที่ใหม่มา ใหม่เข้ามาในโรงเรียนเพื่อให้นักเรียนในโรงเรียนขยายโอกาสนั้น ได้รับการศึกษาที่ดีๆ เหมือนโรงเรียนดังๆ แต่ตัวครูเองกำลังทำให้ความเหลื่อมล้ำนั้นมันมากขึ้นและมากขึ้น ด้วยการที่ครูไม่ให้นักเรียนได้ฝึกอย่างที่นักเรียนควรจะได้ฝึก โดยที่ครูไม่ได้ให้ความคาดหวังสูงๆ เหมือนที่นักเรียนควรจะได้รับ จากนั้นค่ะ ใหม่ก็เลย รวบรวมความกล้า มันตลกมากเลย เราต้องครู น้องๆรู้ไหมคะว่าบางทีครูเขากลัวนะที่จะสั่งการบ้าน แล้วเขาต้องรวบรวมความกล้าที่จะสั่งการบ้าน เพราะว่าการบ้านคือความรับผิดชอบ ถ้าแค่นี้รับผิดชอบไม่ได้ อนาคตจะรับผิดชอบครอบครัว จะรับผิดชอบการงานของตัวเองได้ยังไง ใหม่พยายามสั่งการบ้าน บอกนักเรียนว่าครูจะเข้มงวดกับเธอ ถ้าเธอไม่ชอบไม่เป็นไร เพราะครูทำให้ เพราะครูรักเธอ ครูหวังดีกับเธอ และอยากให้เธอไปให้ได้ดีที่สุด ใหม่พยายามทำการบ้าน ทำหน้าที่ของใหม่ให้ดีที่สุด ทุกวันนี้มันมีความสำเร็จเกิดขึ้น เมื่อเราทำหน้าที่ทำการบ้านของเรา กราฟการบ้านมันขึ้นค่ะ มันมีบางวันที่มันเต็มไปด้วยความหวัง บางวันที่นักเรียนเดินมาบอกว่าครูครูผมทำเสร็จแล้วนะ ครูรีบตรวจเร็วผมทำเองเลย เป็นวันที่มีความสุขมาก แน่นอนมันมีวันที่กราฟตกลง วันที่นักเรียนลืม แต่มันไม่มีวันที่ครูจะท้อค่ะ มันไม่มีวันที่ครูจะเลิกสั่งการบ้าน ครูจะทำหน้าที่ของตัวเองต่อไป ใหม่พาทุกคนไปดูห้องเรียนของใหม่มาแล้ว ต่อไปอยากจะให้ทุกคนออกจากห้องเรียนบ้าง แล้วก้มลงดูการบ้านของตัวเองอะค่ะ คนทุกคนมีการบ้านทั้งนั้น มีหน้าที่ทั้งนั้นจริงไหมคะ ต่อตนเอง ต่อครอบครัว ต่อหน้าที่การงาน ต่อสังคมของเรา วันนี้เราทำการบ้านของเราดีที่สุดหรือยังคะ เรามาช่วยทันทำการบ้านของเราให้ดีที่สุดดีกว่านะคะ ประเทศไทยของเราจะได้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีพร้อมๆกัน ขอบคุณค่ะ